สวัสดีครับสวัสดีครับสมาชิกทุกทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับทุกทุกท่านเข้าสู่ช่อง vip tammada นะครับ ช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอ ฮานอยปกตินะครับฮานอยปกติของวันที่สามสิบนะครับมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับฮานอยก็คือเวียดนามนะเลขจากประเทศเวียดนามนะครับออกเวลาหกโมงเย็นนะครับของทุกวันทุกวันเลยนะครับช่อง vip tammada ก็จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรุ่นลงเพื่อความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกวันทุกวันเลยนะครับขอขอขอบพระคุณสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมนะครับทุกคลิปทุกคลิปเลยฝากกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามกดถูกใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับแนวทางก็จะมาวางเลขให้ท่านผู้ชมได้ลุ้นๆกันเท่านั้นนะครับขอขอบพระคุณเป็นอย่างสูงขอให้ทุกท่านไม่เจ็บไม่จนนะครับมั่นคงมั่งคั่งมั่งมีทวีทรัพย์ทวีโชคทวีสุขนะครับอ่าเราก็มาชมกันนะครับว่าวันนี้มีอะไรมาฝากบ้างนะครับศูนย์หนึ่งสองนะครับฮานอยปกตินะออกเวลาหกโมงเย็นนะศูนย์หนึ่งสองตัวรองก็คือสองนะครับถ้าสองมาก็สองสี่ สองห้า สองหก สองเจ็ดนะครับเรามาดูที่ศูนย์กับหนึ่งนะครับ สี่หนึ่ง ห้าหนึ่งหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งนะครับ สี่ ศูนย์ ห้าศูนย์หกศูนย์เจ็ดศูนย์นะครับ ส่วนชุดวินนะครับชุดวินก็ศูนย์หนึ่งสองนะครับคู่กับตัวสายคู่เขานั่นแหละอ่า ห้าหกเจ็ดนะครับลองสี่นะ ประมาณนี้นะครับ จดเอาเลยครับขอเน้นที่หนึ่งแล้วกันนะหนึ่งครับตามนี้นะครับส่วนชอบค่อยจัดนะครับ ครับ เด่นเน้นบนกันล่างนะครับศูนย์หนึ่งสองนะครับขอเลือกที่ศูนย์กับหนึ่งนะส่วนทางนี้ก็คือสายเจาะนะครับอยู่ตรงนี้นะเจาะตัวรองก็คือสองนะครับสองนะครับตามนี้นะครับส่วนที่เหลือก็คือตัวเด่นนะครับประมาณนี้นะครับส่วนตรงนี้ก็คือสายลูดสายสายวินนะครับสายวินนะสายลูดสายวิ่งอยู่ทางนี้นะครับหนึ่งนะครับรองศูนย์นะครับตามนี้เลยนะครับหนึ่งรองศูนย์นะครับ ตามนี้เลยนะครับชนชอบค่อยจัดนะครับหนึ่งกับศูนย์นะลูดวิ่งนะครับ ส่วนสายเจาะอยู่ทางนี้นะครับเจาะให้ระมัดระวังด้วยส่วนสายวินอยู่ตรงนี้นะครับใครชอบวินชอบเจาะชอบลูดชอบวิ่งคนละชอบก็จัดไปนะครับคนละชอบนะอย่าเอาชอบเดียวกันทั้งหมดสี่ชอบไปจัดนะครับประมาณนี้นะครับห้ามเด็ดขาดและอีกอย่างหนึ่งการลูดนะครับการลูดอย่าเอาสามตัวเด่นนะไปลูดทั้งบนทั้งล่างนะครับให้เลือกเอาแค่สองตัวพอนะครับอ่าเลือกเอาอะไรก็ได้สองตัวอย่างอาจารย์เลือกศูนย์กับหนึ่งใครไม่ชอบศูนย์กับหนึ่งก็เอาหนึ่งกับสองหรือไม่ก็สองกับศูนย์ไปนะครับอืมอย่าไปเอาสามตัวลูดบนลูดล่างนะครับมันไม่ใช่ครับมันไม่ใช่นะครับถึงจะใช่ก็ลองโอ้ยโอ้ยนะบอกไว้ก่อน ลองลองดูก็ได้นะครับว่าทำไมถึงร้องโอ้ยโอ้ยนะครับอืม ร้องโอ้ยโอ้ยยังไม่พอนะ ยังน้ำลายฟูมปากอีกนะ <laughs> สำลักอย่างแรงเลยนะ <laughs> นะครับ ตามนี้นะครับอืม นะครับอย่าไปทำนะครับอ่าเพราะว่าเคยทำมาแล้วไม่ใช่อะไรหรอกเออเคยทำมาแล้วมันมันส่งผลเสียอืมอย่าไปทำนะครับ ประมาณนี้นะขอขอให้ทุกท่านโชคดีโชคดีนะครับแนวทางวันนี้ ก็มีตามนี้นะครับ ขอบพระคุณมากๆครับอย่าลืมกดติดตามครับโชคดีครับสวัสดีครับ